Pushback tractor หรือว่า pushback truck รถดันเครื่องบินนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นนะครับ เดินออกมาแล้วนะ เอ๊ะ ปกติไม่ได้เดินคนเดียวแบบนี้นะ ปกติจะมีหลายคนใช่ไหมครับ แต่อันนี้เห็นเดินคนเดียว เดี๋ยวปรับความเร็วไปก่อนครับ เดินมาคนเดียวเลยนะ เอ๊ะเขาห้อยอะไรไว้นะครับ เอาออกแล้ว เห็นไหมครับ เห็นรถ pushback ไหม มันยังเป็นรถไม่มีคนขับนะครับ ไม่มีคนขับนะ ตอนนี้คนเจ้าที่ภาคพื้นมีคนเดียวแล้วนะครับ ถ้าเห็นของการบินไทยเราที่สนามบินสุวรรณภูมิก็จะมี 2-3 คน ที่เห็นก็จะมา 2-3 คนนะครับ มีคนขับรถ pushback ด้วยและมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง รถมันขยับแล้วนะครับ มาดูมันขยับยังไงนะครับ มันขยับเองยังไงมาดูกันนะครับ จริงๆมันไม่ได้ขยับเองนะครับ ดูดีๆนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ เห็นไหมรถตอนนี้ก็เตรียมและมีขยับด้วยนะครับ มีขยับด้วยใครเป็นคนบังคับเนี่ย โอ้ดูดีๆครับ ลองซูมเข้าไปใกล้ๆครับเนี่ยตอนนี้โบกมือลากันแล้ว โบกมือลากันแล้วเห็นไหมครับ เห็นคันบังคับไหมตรงด้านหน้าของพี่คนนี้ครับ เห็นไหมเหมือนมีตัวบังคับนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ